มาอยู่กับพระ จากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปี ทุกเป็นยังไงรู้ไหมว่ามีประโยชน์ขนาดไหนตัวเลี้ยงตัวเองได้ด้วย เลี้ยงลูกวิญญาณไปไหนก็เลี้ยงได้ด้วย เลี้ยงมนุษย์ด้วยมนุษย์เห็นตัวก็โอ้โห น้ำตาไหลน้ำลายยืดเลย
<laughs>
ถ้าเกี่ยวกันในอดีตนะ
ครับ
ตัดสินใจที่ดีๆถ้าวันนี้คุยให้ฟังเต็มๆเลยวันนี้ เฉพาะตู้เต็มๆ
<laughs> สาธุครับ
ไอ้ที่พูดมันหลวงตาทำมาแล้ว
อ๋อสาธุครับ
หลวงพ่ออยากเย็นนี้จากพระ ให้อยู่กับพระ
อ๋อ
ใช่ไหม หลวงตาก็ไม่อยู่ ถ้าเองจะสร้างบารมีต้อง มนุษย์ กับวิญญาณ เองพยายามมนุษย์เนี่ย ถ้ามันต่อมนุษย์ได้เนี่ยให้เขาทำไม่ได้เนี่ยมันจะกลับมาที่เองเยอะแล้วก็รูปลักษณ์
ครับ
ทั้งหลาย
อ๋อ
มันจะ มาที่เอง
ครับ
เองทำได้ มันก็ชีวิตเดียวแล้วตายแล้วก็ไม่ได้อีกแล้วเสียใจแจ๊ะๆต้องรีบเกิดแล้วล่ะ <laughs>
แล้วการเลี้ยงวิญญาณของหลวงตาคือยังไงครับ
อะไรนะ
การเลี้ยงวิญญาณ
การเลี้ยงวิญญาณเนี่ยก็สวดมนต์นะ
อ๋อ
เราไปสวดมนต์ที่ไหนถามว่าวิญญาณมันไม่สวดกับเราไหม สวด
เขาก็มา
โอ้โหวันนี้ โลกธาตุทั้งโลกธาตุมาหมดในม่อนนะ
อ๋อ
มีมาทุกภูมิ
ครับ
ลองคิดดูเลย
อืม
ตู้จะดังระเบิดเถิดเทิงเลย
อ๋อ แสดงว่า
สิบยี่สิบปีนี่โคตรดังเลย ดังในหมู่วิญญาณนะ
ครับ อย่างนี้แสดงว่าหลวงตาก็ดังในหมู่วิญญาณมากเลยนะครับ
<laughs> มนุษย์อาจจะไม่รู้จักตู้แต่วิญญาณเนี่ยรู้แน่นอนเลย
โอ้
ตู้ไปไหนอ้าวมาสวดมนต์หลวงปู่นำมาให้หมดเลยสะเทือนโลกธาตุนั้นหลวงพ่อว่างั้น
ครับ
โอ้ ท่านไม่มาไม่ได้หรอก มีประโยชน์
โอ้
ผู้มีประโยชน์
สาธุครับ
มีประโยชน์กับตัวเองไงเออ ตัวตัวจะเลิกไหมอ่ะไม่เลิกยังไงก็โอ้โหเดิน ไปเรื่อยๆแหละ ไม่ก่อสร้างด้วย ถ้าจะสร้างก็ไม่สร้างเองเออสร้างให้หน่อย
อ๋อ
เอาเอาไปสร้างให้หน่อย
อ๋อ
เอาสตังค์มาเนี่ยสร้างให้หน่อยสร้างโน่นให้หน่อยนี่หน่อยนะ
เหมือนที่หลวงตาทำอยู่ตอนนี้
ก็ถูกแล้ว
อ๋อ
<laughs> ไปทำเองทำไม
ครับ
ใช่ไหมทำเป็นบางอย่าง ดีไหมล่ะตัวว่า
ดีมากเลยครับ
อยู่ซะ
<laughs>
นี่ยุมาหลายคนแล้วนี่
เออ
แต่ไม่มี
<laughs>
ไม่ค่อยจะมีเออจะมีอยู่ตอนนี้เริ่ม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 แล้ว
ครับ อ๋อ
ที่อื่นนะ เริ่มไปทีละองค์แล้ว
ครับ
ไปอยู่วิเวก
อ๋อ การอยู่วิเวกมันดียังไงครับ
อ้าว ปัจจุบันไม่มีอะไรไง
ครับ
บันทึกอะไรไม่ได้ตาไม่เห็นอะไร <laughs> เห็นแต่อยู่หลวงปู่อยู่ในห้อง <laughs> อยู่กับหลวงปู่อยู่กับพระอยู่กับบทสวด
ครับ
ปัจจุบันไม่มี
ครับ
ไม่มีโลก <laughs> มีแต่คิดไปแค่ไหนเออใช่ไหมเราคิดไปแล้วก็กลับมาอยู่กับหลวงปู่ ยืนนอน สวดมนต์กินนอนสวดมนต์อยู่นะ
ครับ
ปัจจุบันไม่มีละ
อ๋อ
ได้ยินเสียงก็ไม่ได้ยินละ ก็อยู่คนเดียว <laughs> มาอยู่เนี่ยก็ได้ยินเสียงเอ้ยไอคนนั้นมันไปนะไอคนนี้หลวงพี่ไปโน่นหลวงพี่ป่วยโน่นนี่นั่นโอ้โห ไปยาวเลย
มีแต่เรื่องคนอื่น
เออไม่ใช่เรื่อง
<laughs>
<laughs> มีเรื่องเราแจมไปด้วย
ครับ
ทีนี้ถ้าอยู่วิเวกนานๆเข้าเนี่ยจิตมันก็เริ่มวิเวกละควบคุมได้ละ
อืม
ออกมาเนี่ยก็มาอยู่คนเดียวแล้ว
ครับ
เริ่มจิตวิเวกแล้วกูไม่สนใจใครละฟัง ฟังอยู่แต่ไม่ต่อก็มีต่อก็มี แล้วแต่
อย่างนี้เราควรกายวิเวกก่อนไหมครับ
คือคลื่นตัดสายใยคลื่นที่ไม่ได้เรื่อง
อืม
คลื่นที่เอามาแล้วไม่ได้เรื่อง
ครับ
ไม่มีประโยชน์สำหรับเราไม่มีประโยชน์ในอนาคตก็ตัดไป
กายวิเวกคือควรอยู่ประมาณสักกี่วันกี่เดือนดีครับ
อ๋อสิบปียังต่ำ
สิบปีเลยนะครับ
เอาห้าปีก็แล้วกัน
โอ
ลดลง้
มีน้อยกว่านั้นไหมครับ
ก็วันเดียวอ่ะน้อยกว่านั้นก็
อ๋อ แต่จริงๆผมว่าอย่างผมอยู่สักสามเดือนก็ก็เริ่มจิตมันเริ่มเบาขึ้นนะครับ
ถ้าจิตเบาด้วยสู้ไม่ออกมาหรอก
อ๋อ
ยังไงก็ไม่ออกเพราะมันเบาแล้ว
ครับ อืม
เผลอๆตุเคยฝึกในอดีตเคยมีฤทธิ์เคยอะไรมาหมดแหละ
อ๋อ
อ้าวก็ปัจจุบันมันดึงอดีตไง
ครับ
เออถ้ามันไม่มีมันจะมาไหม
ไม่มา
อ่าถ้ามันมีมาแน่นอนเลย
อ๋อ
ตุก็จะมีเครื่องเล่นเยอะแยะไปนะ เครื่องเล่นในอดีตเริ่มมาแล้วเริ่มต่อปัจจุบันเริ่มต่อไปอนาคตแล้ว
ครับ อืม
เริ่มจะเหาะแล้วล่ะถ้ามีก็
อ๋อ
อ้าวถ้าเคยฝึกไว้ในอดีตมาแน่นอน
ครับ
จริงในเรื่อง
จะรู้เองใช่ไหมครับ
ทุกลองสังเกตมาผัวเมียด่ากันนะ
ครับ
มันมาได้ยังไง เพราะมันด่ากัน
บันทึกไว้
ใช่เพราะมันด่ากัน
ครับ อืม
<laughs> ตู้ฝึกกรรมฐานอยู่เนี่ย สิ่งสิ่งที่ทำในอดีตมันไม่มาเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะจะอยู่วิเวกไง
อ๋อ เพราะเราเคยทำไว้
ถูก
ครับ
รู้ไปหมดแหละ
อืม
เอาเลยพรุ่งนี้เลย
<laughs> แต่ส่วนใหญ่ก็ยังกายวิเวกไม่ได้ครับ เราก็ต้องเจอคนอยู่กับคนทั่วๆไปครับ
ไม่ไปอยู่ทำไมล่ะก็อยู่ในห้อง
อ๋อ ปลีกวิเวกไปเลย
ใช่มีคนส่งข้าว
ครับ
มีคนส่งข้าวเอาจริงๆเขาไม่ส่ง
ครับ
ตัวอยู่สักเดือนสองเดือนสามเดือนสี่เดือนเริ่มเบาเริ่มอะไร ไม่ต้องละ ใช้โทรจิตพอ
อ๋อ
วันนี้พิซซ่าแล้ว มันก็จะมาห้อยอยู่ใน หน้าห้องตู้ละ
โอ้ครับ
เจ๊งหลวงตาตอนนี้ฝึกให้หลายคนนะ
ครับอ๋อ
ฝึกผู้มีประโยชน์หลายคนนะตอนนี้
สาธุครับ
จริงๆในเรื่องจริง
อ๋อ
อ้าวก็ถูกแล้ว เราอยู่กับผีหรือเปล่าล่ะ
ครับ
เวลาเรานึกเนี่ยใครใครรู้
วิญญาณ
อ้าว ไปเลย
อ๋อ
ไปบอกมนุษย์เอามาเลย
หลวงตาก็ทำตอนนี้ หลวงตาก็ทำหลวงตาก็ทำแบบนี้อยู่ใช่ไหมครับ
ทำมาตั้งนานแล้วตอนนี้เลิกทำ
อ๋อ
ไปซื้อกินเองดีกว่า
<laughs>
เอ็นเอ็นดูก็ เอ็น เอ็นดูเขาเดินมาส่ง
ง่ายกว่า
แต่แต่ก็เป็นอยู่นะฮะเวลาจะนึกอะไรก็ก็
ครับ
ก็ตรงนั้นออกมา ทุกวันนี้ก็เป็นอย่างนั้นแหละ
แล้วทำไมตอนสวดมนต์หลวงตาให้มองภาพหลวงปู่ครับ
บารมีท่านเข้าที่ตาเราเข้าที่ใจ
อืม
เพราะใจเราควบคุมธาตุทั้งสี่อยู่ หลวงปู่บารมีท่านอยู่ที่ภาพ
ครับ
ทีนี้ใจเราเนี่ย ถ้าเรานึกถึงมองภาพท่านเนี่ยเรามีปัญหาในชีวิตเนี่ยเราจะมีความรู้สึกจะแก้ไขยังไงจะทิ้งดีไหมเมียเนี่ยผัวเนี่ย
อืม
จะทิ้งมันดีไหมอะไรเนี่ยลูกเลิกทิ้งได้ไหมสมบัติขายดีไหมมาบวชดีไหมอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อจะรู้เองเหรอครับ
รู้ฮะ
คำตอบมาจากหลวงปู่ครับ
อ้าวก็ถูกแล้วท่านมีโลกธรรมไง
อืม อย่างบางคนสวดบางคนเขาไม่ได้ชินกับการมองภาพครับส่วนใหญ่สวดก็คือหลับตาอย่างเงี้ยครับ
ก็ได้นะ
ครับ
ขอให้พุทธมนต์ เข้าไปในความรู้สึกของพุทธมนต์
ครับ
สวดจักรพรรดิอย่างเดียวเนี่ยมีทิพยาทิพยอำนาจอยู่แล้ว
อืม
แต่มันเรื่องของปัญญานะต้อง หลวงปู่
ครับ
ว่าจะเอาไงดีหลวงปู่จะปรารถนาอะไรดีอะไรประมาณนี้
โอ้
ท่านก็จะรู้ว่าเออเองเคยปรารถนาโน่นนี่มาเป็นความรู้สึก
ครับ
เองพิสูจน์ดูสิใช่อย่างที่ข้าพูดไหมอะไรเนี่ย
ปรารถนาอย่างที่หลวงตาชอบย้ำว่าเราปรารถนาอะไรบางทียังไม่รู้เลยว่าเราปรารถนาอะไรครับ
มนุษย์ในโลกนี่นะ พุทธศาสนาเนี่ย มันก็มีปรารถนาเป็นหน่อพุทธภูมิเป็นโพธิสัตว์หรือเป็นพระเจ้าอนาคต
ครับ
หรือไม่กับปัจเจกภูมิหรือไม่กับอาตภูมิ
ครับ
หรือไม่กับปรารถนาตาม พระเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งโพธิสัตว์องค์ใดองค์หนึ่งเนี่ยมันจะมีความรู้สึก
ครับ อืม
เข้าใจไหมถ้าฝึกเป็นนานๆเข้าเนี่ย นี้ถ้าเรารู้แล้วไม่เคยปรารถนาอะไรเนี่ย มันก็ตั้งความปรารถนาจะเกิดไม่เกิดล่ะ
ครับ
ไม่เกิดก็ได้จะเกิดมันก็ต้อง เกิดให้เป็น ตายแล้วจะไปไหน
เกิด
จะเป็นพระเจ้าดีไหมจะเป็นพระปัจเจกดีไหมจะเป็นผู้มีประโยชน์ดีไหมแล้วแต่เราไง
ครับ
คือมันตายแน่นอนไง
อืม ใช่ครับตายแน่นอนครับ
ตายแล้วก็เอาอะไรไปไม่ได้แน่นอนนะใช่ไหม
ใช่ครับ
มันจะเป็นต้องฝึกอ่ะ ถ้าเขารู้ในโลกเนี่ยนะรู้แบบที่หลวงตาพูดเนี่ยไม่มีใครไม่ฝึกหรอก รู้เลยเห็นด้วยนะ
ครับ
หลวงตานี่โชคดีนะอยู่กับปู่หลวงปู่เนี่ยอยู่กับหลวงพ่อเนี่ยนะ โอ้ สิบจี
สิบ จี <laughs> คือเป็นยังไงครับหลวงตา
พูดปั๊บเป็นภาพ
มันเร็วมากเลยครับ
พูดพูดปั๊บเป็นภาพปุ๊บเลย
โอ้
เองโดเนี่ย หลวงปู่มั่นนั่งอยู่นั่นเป็นภาพหลวงปู่มั่นเลยอ่ะเอ้
โอ้ โอ
อ
แล้วเราจะเห็นแบบนั้นได้ไหมครับ
ตาเนื้อเนื้อนี่แหละ
ครับหลวงตาทำให้พวกเราดู สิบเอ็ด จี ได้ไหมครับ
ทำไม่ได้เพราะหลวงตาบารมียังไม่ถึงท่าน
โอ
ท่าน้บารมีเต็มแล้ว
ครับ
มันล้นแล้วท่านทำได้เข้าใจไหม
แล้วอย่างนี้เราให้หลวงปู่ สิบ จี เหมือนที่ให้หลวงตา
โอ้
ได้ไหมครับ
ถ้าบอกหลวงพ่อให้ผมสักสิบจีเนี่ยผมจะหลอกพวกนี้มาสวดมนต์
โอ้ จะขึ้นเป็นภาพทุกอย่างเลยครับ
เป็นฮะ
โอ้
จริงเรื่องจริง
หลวงตาถึงเชื่อเกินร้อยเปอร์เซ็นต์
อ้าวไม่เชื่อไม่เชื่อได้ยังไงอ่ะไม่เชื่อก็ไม่บวชแล้วล่ะ
โอ้ บางทีก็ส่วนใหญ่ก็เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างยังสงสัยอยู่เลย
โอ้เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างธุรกิจมันก็ไม่เจริญอ่ะ
ครับ
จะถามว่าธุรกิจของตาเจริญไหมเนี่ย
เจริญมากเลยครับ
โอ้เจริญ
โอ้ รุ่งเรือง
เดี๋ยวจะเปลี่ยนชื่อไปคุณเจริญแล้ว
<laughs> โอ้
เอาจริงๆอารมณ์ดี
ครับ
ใช่ไหมอารมณ์รวยในเพลงเขาบอก
อ๋อ อารมณ์ดีอารมณ์รวย
อารมณ์ดีแล้วท่านจะรวย
อ๋อ
แล้วอารมณ์ท่านจะสวยจะหล่อ
โอ
นี้่
สาธุสาธุครับ โอ้ อารมณ์ดีอารมณ์รวย
ใช่
อารมณ์สวยอารมณ์หล่อ
ใช่
สาธุครับโอ้ แล้วทำแล้ว คนส่วนใหญ่จะทำไงให้มีความเชื่อเหมือนหลวงตาครับ เพราะหลวงตาเห็นน่ะตัด
มันต้องฝึกไงตุมันต้องฝึกไง
ครับ
มันต้องพิจารณาตามความสภาพความเป็นจริงไม่เห็นกันนะทุกคนเกิดมาต้องตาย
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ตายแล้วไปไหนไม่รู้แต่ว่าเราเข็นมองกันในโลกเนี่ยโลกมนุษย์ในทุกวันเนี่ยมันมีทุกภูมิในโลกมนุษย์เนี่ยอยู่กับมนุษย์นี่แหละท่านว่า
ไม่รู้
บางคน จิตเป็นเปรตแต่กลายเป็นมนุษย์
อ๋อครับ
จิตเป็นเทวดาแต่กลายเป็นมนุษย์
ครับ
จิตเป็นพระอรหันต์แต่กลายเป็นมนุษย์จิตเป็นโพธิสัตว์อะไรประมาณนี้คือการกระทำการกระทำความพูดวจีกรรม
ครับ
กายกรรมมโนกรรม ความรู้สึกที่มองด้วยตา
ครับ
จะมีความรู้สึก
อ๋อ
ใช่ไหม ที่ทั้งโลกอะตุ๊ มองโทรศัพท์มองเก้าอี้มันทำไมต้องมีความรู้สึกอ่ะ
มันชิน
อ้าวก็ถูกละสวดมนต์จนชินเนี่ย
ครับ
มันต้องมีความรู้สึกแล้วมามอง
อ๋อ
ใช่ไหมความรู้สึกทางตา
ครับ
ใช่ไหม
<chuckles> เพราะบางทีมองพระพุทธรูปก็คือรู้สึกเฉยๆ
ถูก
ครับ
ถ้าโต สวดมนต์นานๆมองพุทธรูปตาเห็นรูปจิตจะสัมผัสนามธรรมคือความสว่าง ของพระ
อ๋อ ครับ
จากความสว่างของพระมันก็จะมี คลื่นของพระที่บันทึกไว้
อืม ครับ
เหมือนเรามองคนเนี่ยเราก็จะรู้ว่ากรรมเข้ามาจากไหน ตอนนี้เขาอารมณ์เป็นยังไง อารมณ์ดีหรือไม่ดีเพราะเหตุไร
ครับ
ใช่ไหมล่ะเออ
ใช่ครับ โอ
เวลาคนถามตุ๊ตุ๊
้
แม่ผมเป็นยังไง แม่เขามีความรู้สึกว่าแม่เขาป่วย
ครับ
เป็นโรคนั้นโรคนี้มีความรู้สึกไง
โอ้ เรารู้เลย
โอ้โหไม่รู้ได้ไงฝึกอะ
<chuckles>
ฝึกอะฝึกซะตอนนี้ถ้าอีกสิบปีนึงอาจจะพอรู้อยู่นะ
ครับ ครับ อืม เมื่อกี้
เอาเลยพรุ่งนี้พรุ่งนี้
<chuckles> ขอถามเรื่องความสว่างหน่อยครับหลวงตา
ทำไม
หลวงตาบอกว่าพอสวดมนต์จิตเราสว่างแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าจิตเราสว่างจริง
ไม่รู้ได้ยังไง จิตสว่างก็จิตสบาย
ๆ ครับ
ไม่มีคลื่นรบกวนคือจิตไม่รำคาญไง
ครับ
ใช่ไหม หูได้ยินก็ไม่รำคาญอะไรก็ไม่รำคาญถึงรำคาญก็ไม่นานมันสว่างไหม
สว่างครับ
อ่าก็ถูกแล้ว
อ๋อ
ไม่เห็นพิจารณายากเลย
แต่บางทีเราก็ยังรำคาญไงครับหลวงตา
เอารำคาญก็แสดงว่ายังรำคาญคลื่นรำคาญยังมีอยู่
ใช่
มันจะสว่างได้ยังไงสว่างนิดหน่อย
อ๋อ ส่วนใหญ่มืด
สว่างเพราะสวดมนต์นั่นแหละ
ครับ
แต่ว่ามีคลื่นตัด
อ๋อ มีคลื่นมา
เขาเรียกว่า คลื่นตัดรอนคลื่นตัดกรรมคลื่นตัดของความดี คืออารมณ์ไม่ดี
ครับ ถ้าทำไงให้ตัวรำคาญมันลดลงครับ
สวดมนต์นะ
อ๋อกลับมาอยู่กับการสวดมนต์
เปลี่ยน ถูกอยู่กับการสวดมนต์อยู่กับการพิจารณาอยู่กับการพิ แผ่เมตตาเป็นหลัก
ครับ อืม
ท่านก็จะรู้ละ ตัวนี่ ถ้าฝึกจริงๆจังๆรู้แน่นอนนะ
อ๋อสาธุครับ
รู้ทุกองค์นะถ้าฝึกอ่ะ อย่าขี้เกียจกันแล้วกัน ที่นี่ ให้ ให้เท่าเทียมกัน
ให้เท่าเทียมกันคืออะไรครับ
ใช่เอาจับชายคาบโลเท่าเทียมกันไง
อ๋อ
สวดมนต์เท่าเทียมกัน
ครับ
ใช่ไหมเออ
ครับ
คุณสวดคุณก็ได้คุณไม่สวดคุณก็ไม่ได้ไง
ไม่บังคับ
เราไม่มีบังคับอะไรเลย มีข้อวัดอย่างเดียวคือกินนอนแล้วสวดมนต์
อืม อืม
ลองคิดดูดิ
ครับ
ใจปั้มขนาดไหนเนี่ยหลวงพ่อ้เนี่ย
โอ สุดยอดเลย
ใช่
โอ้
บริการทุก
ทุกระดับ
ระดับประทับใจ
<chuckles>
<laughs> ถ้าท่านทำได้ท่านก็จะมีประโยชน์กับตัวเองท่านก็จะมีความสุข ใช่ไหม
ครับ
มันซื้อไม่ได้นะความสุขตรงเนี้ยต้องทำเอง
อ๋อ
ความสุขตรงนี้มันกระจายความสุขให้กับวิญญาณให้มนุษย์เพียงแต่เรามองเห็นเนี่ยเขาแผ่ไปเขาก็มีความสุขแล้ว
ครับ
มันทำยากตรงไหน
ยากที่ต้องสวดตลอดนะครับ
ขี้เกียจ
ใช่ครับ
<laughs> มันต้องยากต้องเอ๊ะ ต้องเล่นไลน์แล้ววะนะ
ใช่ บางทีต้องเข้าเฟซครับ
เดี๋ยวต้องบอกเขาแล้วจะนอนแล้วเนี่ยจิกจิกจิกนอนแล้วนะจ๊ะอะไรประมาณนี้ <laughs> มันต้องทิ้งแล้ววัตถุ
อ๋อ
ถ้าเจ้าจริงๆจังๆนะพูดถึง
ครับ
อย่าไปติดต่อใครเลยฮะ
อืม
ไหนๆมาบวชเนี่ยก็บอกเขาแล้วเราบวช
ครับ
หายจะปักกระตึนเลยสิบปีโผล่ออกมา โอ้ หลวงตาก็จะได้ support เราอีกแล้ว
อ๋อ
สิบปีหลวงตาคงยังไม่ไปยังไม่ไปไหน
ครับ
หลวงตาก็จะบอกเอ้ยมีพระองค์นึงอยู่ห้าปีหกปีเจ็ดปีเนี่ยไปบริการท่านหน่อย
อ๋อ อ๋อ
ทำบุญผ่านหลวงตานะเดี๋ยวจะจัดการให้เนี่ย
อ๋อ
โอ้ยสบาย
โอนเข้าบัญชีหลวงตา
ใช่ถูกเดี๋ยวหลวงตา
อ๋อ
support ให้เองอะไรประมาณนั้น
อ๋อ ครับ สาธุบุญกับหลวงตานะครับ
ปัญหาอย่างเดียวพรุ่งนี้จะไปแล้วนะ
<laughs> อ๋อ หลวงตาถึงบอกให้ทนทำความดีสักชาติหนึ่ง
ถูกถูกชาติหนึ่งอ่ะมัน ร้อยปีสี่หมื่นวันวันยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยเรามาพิจารณาตัวเองแล้วอยู่สักกี่วันเนี่ย วันนี้บันทึกอะไรมั่งเนี่ยคือกรรมนั่นแหละ
ครับ
หนีไม่พ้นละ แล้วก็มาเกิดในโลกมนุษย์เนี่ยนะ มารับกรรมที่ตัวเองทำแล้วล่ะ
อืม
แต่นี่ไม่ได้ อย่างเราเนี่ยไม่ได้ เราไม่รับ
ครับ
เราเกิดแล้วก็ทำต่อเลย
อ๋อ
เอ้ามันกำลังเพลินไง เกิดทำตายเกิดทำตายเนี่ย หลายร้อยชาติในพระเจ้าองค์ปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ลองคิดดูดิ เท่ขนาดไหน
เท่มากครับ
โอ้โหโคตรเท่เลย
<chuckles>
มันจะเท่ก็ต้องฝึกซะตอนนี้แหละวันนี้แหละ <laughs> อธิษฐานซะตอนนี้แหละ <laughs> เอาเลยหลวงพี่องค์ในใจอธิษฐาน
หลวงตามีคำแนะนำไหมครับว่าต้องอธิษฐานแบบไหนครับ
อธิษฐานเหรอ ทรงอารมณ์ไม่ดีตลอดชีวิต
ครับ
ทรงอยู่กับกรรมฐานที่หลวงปู่ ดูท่านสอนเนี่ยขอบารมีท่าน ช่วยเหลือเกื้อกูล อยากเข้าใจเรื่องเนี้ยสังสารวัฏทั้งหมดเนี่ย
ครับ
การเวียนว่ายตายเกิดของมนุษย์สัตว์วิญญาณทั้งหลายมันไปยังไงมายังไง
ครับ
โอ้
อืม
อธิษฐานกับท่านทุกวัน เราก็ฝึกทุกวัน
ครับ
จากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีๆลองคิดดูดิ ไม่ต้องไปไหนเราเขาชวนไปไหนจะไป
ไปกับหลวงตาครับ
ไปทำไมไปกับหลวงตาหลวงตาไปสวดมนต์ไม่ได้ไปทำอะไร ไปก็คุยกันนั่นแหละ
<chuckles>
ไม่ได้ทำอะไรใช่ไหมเอออยู่อยู่กับไปก็เหมือนกันนะแต่ถ้าไปเนี่ยก็จะจะมีอะไรนิดๆหน่อยๆแต่ถ้าอยู่ก็อยู่กับตัวเอง
อ๋อ ครับ
อยู่กับตัวเองได้ก็สุดยอดแล้วคนนะทุก
อืม สาธุครับเดี๋ยวให้ตุอัปเดตนะครับตารางการเดินทางครับ
หมดเวลาแล้ว หมดเวลาโอ้นี่คนเดียวถามเลยนะ
ครับ ทดทดทดลองงานครับ ก็ตารางการเดินทางนะครับพรุ่งนี้นะครับหลวงตาจะไป สวดมนต์บรรยายธรรมที่วัดป่าธาราภิรมย์นะครับช่วงเย็นนะครับห้าโมงเย็นนะครับ
อยู่ตรงนี้เอง
ครับ แล้วก็วันที่สามช่วงเช้านะครับเก้าโมงนะครับหลวงตาจะมาหิ้วปูนหล่อพระจักรพรรดินะครับ ที่วัดป่าธาราภิรมย์นะครับ แล้วก็ช่วงเย็นนะครับช่วงเย็นหลวงตาจะไปที่ วัดป่าไตรลักษณ์นะครับดอยสะเก็ดนะครับมีพิธีเททองนะครับหล่อพระเจ้าตากสินนะครับทรงพจน์กับทรงนั่งบัลลังก์นะครับก็เวลาประมาณห้าโมงเย็นนะครับและหลวงตาก็จะสวดมนต์บรรยายธรรมต่อนะครับ วันที่ห้านะครับที่สาขายางงามนะครับมีการเททองหล่อหลวงปู่ดูนะครับนั่งห้อยขา นาคปรกนะครับ ขนาดห้านิ้วจำนวนหนึ่งร้อยองค์นะครับก็เวลาประมาณสิบโมงเช้านะครับที่สาขายางงามนะครับ ส่วนวันที่หกนะครับ หลวงตาจะไปสวดมนต์ที่เมืองย่าเซ็นเตอร์จังหวัดโคราชนะครับก็ตั้งแต่หกโมงถึงสามทุ่มนะครับ แล้วก็มาวันที่เจ็ดนะครับวันที่เจ็ดมีสองงานนะครับงานเช้าก็ ที่วัดหนองโคพรมนิมิตรนะครับมีหล่อหลวงปู่ทวดนะครับ ขนาดสามสิบสองนิ้วแล้วก็พญานาคทรงเครื่องนะครับ แล้วก็ช่วงเย็นนะครับห้าโมงนะครับไปสวดมนต์กับหลวงตาได้ที่ เอ็ม ซี ซี Hall นะครับเดอะมอลล์โคราชนะครับ ก็ตั้งแต่ห้าโมงเย็นจนถึงสามทุ่มเช่นกันนะครับ วันที่เจ็ดนะครับ แล้วก็มาวันที่สิบนะครับมีเททองหล่อพระจักรพรรดิปางเปิดโลกนะครับที่ วัดถ้ำธรณีนะครับเวลาประมาณเก้าโมงเช้านะครับ ถัดมาเป็นวันที่สิบเอ็ดนะครับ
เฮ้ยเย็นตุ
ตอนเย็นนะครับ
เย็นมีที่แม่ตลาไง
วันที่สิบนะครับ
วันที่สิบ หิ้วปูนแล้วมา จากแม่ตลา
แม่ตลานะครับ
เออเขามาจากโน่นนะทิเบตโน่นนะ หลวงพี่มาหล่อที่
อ๋อ อันนั้นสิบเจ็ดครับ
วันเดียวกัน
อ่า อันนั้นคือ
ที่เราไปหล่อปูนนั่นแหละ
อ๋ออันนั้นคือสิบแปดมิถุนายนครับ
สิบแปดเหรอ
ครับ อ่าสิบเอ็ดที่สาขาแพร่นะครับมีหล่อหลวงปู่นะครับนั่งสมาธินะครับหน้าตักสามสิบนิ้วนะครับช่วงห้าโมงเย็นนะครับที่สาขาแพร่นะครับ แล้วก็มาวันที่สิบเจ็ดนะครับอ่าสิบเจ็ดนี้หลวงตาจะไปแจกประคำนะครับ อ่าที่เป็นโรงสีนะครับ แต่ในโรงสีเขามีห้องประชุมใหญ่นะครับโรงสิงโตทองไลท์คอร์ปอเรชั่นนะครับ จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ก็ใครสะดวก ไปได้เลยนะครับ ตั้งแต่สี่โมงเย็นได้เลยนะครับ อ่าจนถึงสามทุ่มนะครับ ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ สิงโตทองนะครับ อ่าแล้วก็มาวันที่สิบแปดนะครับ สิบแปดนี่มีสองงานนะครับ ตอนเช้าที่นครไทยนะครับหลวงไปหิ้วปูนหล่อหลวงปู่ดูห้าเมตรนะครับ ที่สถานปฏิบัติธรรมบ้านบุญพรหมปัญโยนะครับ อ่าแล้วก็ตอนเย็นนะครับ หลวงตาจะไปหล่อพระแม่ตาลาโพธิสัตว์นะครับ อ่าที่วัดราชคีรีหิรัญญารามเจ้าเจ้าแม่กวนอิมหยกขาวนะครับ ที่พิษณุโลกนะครับ
เขาสมอแข้งนั่นแหละ
ครับ แล้วก็มาวันที่ยี่สิบสี่นะครับ ที่สาขาแก่งกระจานนะครับ อ่าเป็นการหล่อ
เปิดเปิดสาขา
ครับหล่อพระเปิดสาขานะครับ
เปิดสาขาใหม่
จำนวนสี่องค์ด้วยกันนะครับ ก็ มีหล่อพระจักรพรรดินะครับ แล้วก็หลวงปู่ทวดนะครับ หน้าตักหกสิบนิ้วนะครับ แล้วก็หลวงปู่ดู่หลวงปู่ทวดนะครับ หน้าตักสี่สิบนิ้วนะครับ แล้วหลวงตาก็จะสวดมนต์บรรยายธรรมต่อถึงสามทุ่มนะครับ วันที่ยี่สิบสี่นะครับ ตั้งแต่เวลาห้าโมงเย็นนะครับ ที่สาขาแก่งกระจานนะครับ แล้วก็ ร่วมบุญ กับหลวงตาในการซื้อที่ดินนะครับ สาขาใหม่ล่าสุดที่จังหวัดสกลนครอำเภอเมืองนะครับ
สกลนคร ใช่
ก็จำนวนห้าไร่นะครับ งบประมาณทั้งหมดประมาณ หกแสน บาทนะครับ ก็ เป็นบุญน้ำไหลนะครับ สามารถทำมาได้เรื่อยๆนะครับ
เดี๋ยวจะไป เมืองลาวแล้วนะ
มีลาวด้วยนะครับ
ลาวเนี่ยแม่นางมาแล้ววันนี้เจอแล้วเนี่ย
อ๋อญาติธรรมฝั่งลาว
สร้างสาขาลาวแล้ว <laughs> ใครจะไปเป็นเจ้าวาดที่ประเทศลาว
เราต้องสวดจักรพรรดิเป็นภาษาลาวหรือเปล่าครับ
โอ้โห ได้ดิทุก เขาสวดเยอะเลยนะเมืองลาวอ่ะ
อ๋อ ครับ
อ้าวได้เวลา ได้